สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการเก็บเกสรใส่หลอดพลาสติกไว้นะครับ นี่ครับ เก็บง่ายๆ จะเก็บเป็นเกสรแบบนี้ หรือว่าจะเก็บพร้อมทั้งอะไรนะ ก้างมันนะครับ เกสรอะไรผมเรียกไม่ถูกครับ แบบไหนก็ได้ที่ที่เราถนัดนะครับ นี่คือเก็บแต่เกสร ถนัดยังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับ แต่ผมจะบอกวิธีการเก็บว่าเก็บกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็ไม่ต้องปัดดอก ตัวนี้ดอกหรือว่าเกสรเขาเยอะหรือเปล่านะครับ ผมก็จะแบบนี้เลย นี่ ทำแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ทำแบบนี้ ก็ถ้าเขามีเกสรเขาก็จะร่วงลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับ เกาะไปเลย เกสรเขา เก็บยังไงก็ได้ เก็บทั้งสองแบบ บางคนก็บอกเก็บอย่างนี้แล้ว เวลาเอาฟอสเฟตมาคีบมันจะติดยาก แต่ผมว่า ส่วนมากผมไม่ค่อยใช้ฟอสเฟต ถ้าเราไม่ตั้งใจทำจริงต้องอยากจะเป็น Lb นะครับ สองหนึ่งเจ็ดแปด อย่างเงี้ย ถึงจะตั้งใจทำจะเอาฟอสเฟตมา ผมเคยเอาแบบ <coughs> พร้อมทั้งไอ้นี่เลยครับ เน่า ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันเน่า เรียบร้อยได้แค่นี้ ก็ผสมได้อยู่ประมาณ สี่ห้าดอก สี่ห้าครั้ง เราก็เขียนไว้ว่าเราเอามาจากต้นไหนเรียบร้อย วันที่ด้วยอย่าลืมนะครับ เรียบร้อย ผมก็ไม่ได้มีไม้เยอะเหมือนสวนใหญ่นะครับ ผมก็ทำผมไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปแข่งขันกับใครนะครับ อันนี้คือแปดภู เกี่ยวกันเมื่อกี้นี่ไลออนคิงครับผม ไลออนคิงเก็บวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ ผมก็จะเอาดอกเกสรพวกนี้มารวมกัน ใช้ได้ เราเก็บไปผสมกับต้นอื่นได้ครับ ไม่ซีเรียส ตอนนี้เราทำเป็น ยิมโนด่าง ผสมข้ามไปข้ามมาได้ เคาะเหมือนเดิมนะฮะเกสรเขา เกสรเขาก็จะเริ่ม เริ่มลงมาละถ้าเราเคาะเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มลงมากระถาง ผสมไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราผสมไปแล้ว ถ้าดอกเขาไม่ร่วง ภายในเจ็ดวันก็แสดงว่าติดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากเจ็ดวันดอกเขาเริ่มเหี่ยว นั่นแสดงว่าเรียบร้อยครับ